หนังสือ กรรมทีปนี แจกแจงถึงประเภทแห่งกรรม ผลแห่งกรรม และการเผาผลาญทำลายล้างกรรมอย่างอุกฤษ รจนาโดยพระพรหมโมลี วิลาศ ญาณวโร ปเรียนธรรมเก้าประโยค บุรุษจับเหล็กแดง สมเด็จพระเจ้ามิลินปิ่นธรณี ทรงมีพระราชปุจฉาถามต่อไปว่า ข้าแต่พระนาคเสนผู้มีปรีชา บุคคลผู้หนึ่งรู้อยู่แล้วว่าเป็นบาปกรรม แต่ก็กระทำอกุศลกรรมอันเป็นบาปกรรมนั้นลงไป กับบุคคลอีกผู้หนึ่งเป็นคนโง่ไม่รู้ว่าเป็นบาปกรรม และได้กระทำอกุศลกรรมอันเป็นบาปกรรมนั้นลงไป เช่นเดียวกันนั้นน่ะ เมื่อบุคคลทั้งสองจักได้เสวยกรรมวิบากคือผลแห่งกรรมอันเป็นบาปที่ตนทำลงไปนั้น บุคคลไหนจะได้รับทุกขเวทนาในอบายมากกว่ากัน คือบุคคลที่รู้ว่าบาปกรรมนี้มีปกตินำไปสู่อบายแล้วกระทำบาป จะได้รับเวทนาในอบายมากกว่าหรือ หรือว่าบุคคลผู้ไม่รู้ว่าเป็นบาปกรรมนี้ มีปกตินำไปสู่อบายแล้วกระทำบาป จะได้รับทุกขเวทนาในอบายมากกว่า ขออาราธนาพระผู้เป็นเจ้า วิสัชนาให้แจ้ง เพราะโยมนี้ยังมีความสงสัยอยู่ พระนาคเสนเถระเจ้า ถวายวิสัชนาว่า ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้เป็นอิสราธิบดี บุคคลที่ไม่รู้ว่าเป็นบาปกรรม แล้วกระทำบาปนั้น ย่อมได้เสวยทุกขเวทนาในอบายมากกว่า ส่วนบุคคลที่รู้ว่าเป็นบาปกรรมแล้วกระทำบาปกรรมนั้น ย่อมได้เสวยทุกขเวทนาในอบายน้อยกว่า ขอถวายพระพร ข้าแต่พระนาคเสนผู้เจริญ ธรรมดาว่า ราชบุรุษราชอำมาตย์ของโยมนี้ ที่ใครรู้แล้วว่าก็ทำกรรมอย่างนี้มีโทษกฎหมายห้าม แต่เขาไม่เกรงขาม ขืนกระทำความชั่วอันเป็นบาปกรรมลามกผิดกฎหมายนั้น ต้องถูกลงโทษหนักเป็นทวีคูณตรีคูณ โยมนี้เข้าใจว่า รู้เองทำเองนี้แล ได้เสวยทุกขเวทนามากกว่านะพระผู้เป็นเจ้า แต่เหตุไฉนพระผู้เป็นเจ้าจึงกลับว่า รู้เองทำเองในฝ่ายอกุศล ได้เสวยผลเป็นทุกขเวทนาในอบายน้อยกว่าเล่า ขอพระผู้เป็นเจ้าจงให้เหตุผลมา ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร เมื่อพระองค์ต้องการเหตุผล อาตมาภาพจักถวายวิสัชนาปัญหานี้ด้วยอุปมา คือ มีก้อนเหล็กอันลุกแดงด้วยแสงไฟก้อนหนึ่ง ตั้งอยู่ในเตาถ่านเพลิง ทีนี้ มีบุรุษผู้หนึ่ง ซึ่งมีเป็นคนมีตาดี พอเห็นเหล็กแดงนั่นก็รู้อยู่ว่าเป็นเหล็กแดงร้อนด้วยเปลวไฟ แต่จำเป็นจำใจต้องจับก้อนเหล็กแดงนั้น จึงค่อยจับลงไป กับบุรุษอีกผู้หนึ่งเล่า เป็นคนโง่เง่าเถื่อนถลน ไม่รู้ไม่เห็นว่าก้อนเหล็กแดงนั้นร้อนรน ก็เอื้อมมือจับลงไปอย่างถนัดใจ ในบุรุษทั้งสองที่จับก้อนเหล็กแดงอันร้อนแรงด้วยเปลวไฟนั้น พระองค์จะทรงมีความสำคัญว่า บุรุษคนไหน จะได้ประสบกับความร้อนมากกว่ากัน ขอถวายพระพร ข้าแต่พระนาคเสนผู้มีปรีชา พระผู้เป็นเจ้านี้เป็นผู้มากไปด้วยความฉลาด ก็ชายที่ประมาทเป็นคนโง่เง่าไม่ทันดูไม่ทันเห็น เพ่นเข้าจับก้อนเหล็กแดงเข้าอย่างถนัดใจนั่นแล ย่อมจะได้ประสบทุกขเวทนาร้อนรนนักหนา ขอถวายพระพรมหาราชา บุรุษผู้มีความประมาท ไม่ทันดูไม่ทันเห็น เพ่นเข้าจับก้อนเหล็กแดงเข้าอย่างถนัด ย่อมได้รับทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส ได้รับทุกขเวทนามากกว่าบุรุษผู้รู้อยู่ และค่อยๆจับก้อนเหล็กแดงฉันใด บุคคลที่มีจิตประกอบไปด้วยโมหะ ไม่รู้ว่าเป็นอกุศลเป็นบาปเป็นกรรม ย่อมได้รับทุกขเวทนาในอบายหนักกว่าบุคคลที่รู้ว่าเป็นบาป เป็นกรรมแล้วกระทำลงไป ก็บุคคลที่รู้แล้วว่าเป็นบาปกรรมและกระทำลงไปนี้ มีโทษน้อยกว่า ขอถวายพระพร